အလားတည်းဟာတဲ့စတုတ္တတုတ်ဝဲတိရပါကဒီကောကအဝိငွေဝရာ 啊高木莫看那個怕怕說過了說 quota manager 啊有打算你寶 quota manager 就徹底搞了老都當高木開緊著老巴卡都幾沒會懂的塞過的哦阿韋達啊里利陪他普丹里禮巴拉說幾的處活備他令咯有個誰錄的當高木賠里陪達沒苦聽哦給伯卡嘿啊 qua 說咯幾阿塔巴派幾吼 ลอจีอเวชโคโคเมดาตะกะหลันลุยเมอร์ตโปเตชิโดอัสตาฮัวชิเนาะกอบลอลาอูโลเยลูเอหนึ่งวันละแพเข้าปุติจีฮะว่านี่วันได้ขึ้นแล้วหรอเนาะตะกะหลันลุยเมอร์ตโปเตชิโดอัสตาโคชิปาราบาเจตานี้โคลามิเลโซดีปราอเวโอเลแจ็คสันวิลล์ฟลอริดาโคอเมริกานี่หรอเนี่ยปุกกี้ซอนดีปราชโคขอตามาเจตะบลอลีตัวใหญ่ในเวปเปอร์ฮอก็ดอ อ่าอคูตาตอนิเดตับตาฟูหลองเนาะหรือตับพ ta no? like ี่น้องรักษาบะวีบลอนิเดจีตไกนี่ซอร์ดิปราห์อเวมาโลคาเมดาเมลเลปุยนิเวดาอ่าไลอันเปทาเวียอตาลูเนกีอเมเวดาจูเนาะวีบลอนิเดเซกตุกตาตเพลดอคคอปีตคูเคลอนีตะกะลาบะเนาะบัมนิโคตาเลบัลเลปรีตูบัลเลปรีอ่าเซลโตตาบัลเลปรีคอปิเลเน่ อ่าอุตติเดล่ะพี่กินละเฮลอจะปื้ฟอคาอ่าคอฟฟี่หมดทุกนี่เดเอาไปปรับน้อเวดาจุเอ่ออ่ากูจะรายที่ว่าหลอดที่กะติจุนี่โลบะเวดาอ่าเพลิดชีน้อไม่เป็นละคอฟฟี่ชูกันนี่เดเลยจะปื้ฟอคาโหดได้เวดาเลยอ่าซากะบ้าหลอละตะเป็นแยะสักคอฟฟี่ดูบาไม่มีละเสือกตูดะคอนี่เดเอาเวไลออนเบเทเลียนน้ออะตุคลู อ่าลุบาเวดานี่หรออะโคตัดตวนนี okay. ่เดมาจิวดาตะกะละบาท่านใครยิเลปุยไปมะกอวีลิหนอดิจิเจไปมะกอดิหรอหนอเลอ่ายิเตลาท่านใครมีวลอดึติเลกว่าตากกว่ามูเลยิเลปุยตาอ่านิติกีเมวลอเนี่ยอะจิโอจิเกลุยมอตะปอตะชีดอสตากอชีดิอะเวเตวดาเลฮีหรออยากปูปรีดอตาออตาออเลยิกะบาอ่าเลตากีตาอะโวนี่หรออะโคตัดตวนนี่เดอะเวมีวดา အာဆ uh, so ah er no, uh, er ိုဒီပရာအိုလဲချက်ဆန်ဗီယိုဖလော်ရီဒါကိုအမေရိကအတမှကျွနေတော့တာဘလီတာပူလတော့လာဝဲအဟိမာကျာတူပီခါပွိလဲတာလဲတာဂီတပ်လွန်ညားအစ်စီပေါ်အခုဒီတာဘလုဒိုမာလောကဲတော့အဝဲအာလဲကွာကဒတ်တီတော့တာကောမူလဂျဲလဲပူတာအာဂျဲလဲပူအစ်စီဂျဲလဲပူအာအဝဲဒါချူတော့ဂျဲလဲပူဝဲဒါ ข้อผิดที่เาพากอ่าตาของมุกงเนกเสกวางอดซูเหมี่ยนะแี่ที่อุทยนนี้ถึงัาพอ,อ,อ,าอาดีมาซื้อเราต้องไปให้เจ้าของเงินเขาดูค่ะอันนี้คอญี่ป่นเองค่ะมีน้ำกาลหนึ่งปีค่ะค่ะอันนั้นคือคือคือเหมือนกันใช่ไหมใช่ค่ะยังจังค่ะใช่<อ>มา 5, รักห้าพันเจนลูกเดียวห้าพันห้าค่ะพอ๋อแล้วก็เสากาะ เสากันนี่ก็มีหลายราคาค่ะพี่มีสองร้อยก็มีสี่ร้อยห้าสิบมีหลายเบสเลยค่ะพี่อันนี้เป็นสามร้อยพัดได้ค่ะทำได้ค่ะพี่เดอ๋ออีกลูกอยู่ในมือถือโอเคตัวตัวสี่ร้อยเท่าไหร่นะพี่สี่ร้อยห้าสิบค่ะพี่สี่ร้อยห้าสิบอันนี้คือดีหน่อยใช่ไหมดีค่ะสาวญี่ปุ่นค่ะพี่อะไรนะสาวญี่ปุ่นค่ะอ๋ออ๋อโอเค เราก็ไปเข้าใจว่าสาวๆญี่ปุ่นนี่มันคนละเรื่องกันเลยอ๋อเออญี่ปุ่นจริงด้วยมีเดย์เกรนเนียเพเทปุสเซ่เนาะอันนี้คือข้ามห้าข้ามห้าลดไม่ได้แล้วใช่ไะมลดแล้วค่ะพี่ใส่น่าหลับปกติข้ามเจ็ดค่ะผมผมได้ยินเขาบอกแค่ห้าพันสองผมก็เลย m a า t e r ้ามห้าเจ็ดลดแล้วค่ะพี่ใส่ญี่ปุ่นเดย์เลยค่ะเออเขาก็บอกเอออันนี้แบบใส่อ๋อนี่ชาร์จได้ค่ะพี่ คอนเทลเลยค่ะคอญยี่ปนเทค่ะอ๋อตัวที่เก่าห้างเาทั้งเสาทังนี้เอาไว้เยี่ยมมาคุยอเอาโมฆวตาออัตเตอร์ตัวบูอเตอร์รวยหะเลจะปาก่อนเนอจะมีใครพูดภาษากีนแล้วไม่มีจัไม่ไม่ไม่ีเอาเอชเจ็ดเจ็ดศูนย์ทะเลจับปะจัปากลัวปะตัวอะไรจะปะเล่นเลยไอเขาจะไม่ได้อาซีหรอหมอโอเค ตามพี่อยู่ไพี่เขเล่กเท่ากว่ได้ครับขอเทเลยค่ะพี่ไฟเต็มแล้วค่ะไฟเต็มแล้วค่ะตั้งหน้าขอที่ได้เลยค่ะพี่อืนรัี่เมกียดหรอมีหน้าที่มาซื้อเฉยๆค่ะพี่อันนี้คือแทนชาร์จแทงชาร์จสายเอาหัวชาร์จชาร์จตอนนี้ตอนนี จกเกิดชื่ออนะกันนีค่ะกันนี้เอียเลยยอดเดือนหลงตอนนี้สอบผู้ดรอค่ะอ่าแล้วมันใส่ไม่ได้นะใส่ได้มั้ยใส่ได้ค่ะขอใบเสร็จด้วยนะคุณลูกค้าขอใบเสร็จด้วยนะคะคลอดเหมือนกันแต่ว่ารุ่นมาต่าง อันนี้คือใบรวจไม่ไม่ว่าใครที่ขพ้นตองค่ะเดี๋ยวก็ไปเสร็จมาให้เค่ะตำรวจเจ๊ก็ที่ว่ามาให้เห็นใบเสร็จเลยค่ะอันนี้ข้าไม่ใช่คนจรินะขอบคุณมาค่ะขอบคุณมากนคือใบเสร็จใบเสร็จใเสร็จต้อเยี่ยมเยี่ยมมาคุยบอลรอเคลอนลเติร์ดเดือดบอกวโอเคปะขอบคุณครับขอบคุณครับเมื่อากกว่าผัวเกวิีใคบอกว่าเราจื แล้วไปจิบอีกแ้นี่เด้อก็ว่าไม่จีบเพื่อเสียเลเนี่ยป่ะเอาไปลองเอาไว้หน้าจะปูโลคาเอาไว้บ้านหลทำเหมือนเ้อเออไวข้อผีดตะคู่อข้อผีดศึกมั้งก็ไปเละกวงจูบนอนชิบไ่ตะคู่เสียเลยสเนี่ยป่ะโอเคก็ใครันเลือเอาไว้ชาจิอร่อยเดบะชาอ่าข้อผีอลอครับกาก็บเลย เราาเามาได้ครับเ <c oughs> อนี้ค่คไหนคเนียฮะต้องเอาเบอร์เยเนาะ่นี้สองพห้าค่ะโอ้เอาแล้วเขาบอกองสามร้อยนี่มันแบบไหนัสา <300 S 1> มร้นี่เป็นแบบไหนคะน้งเคมสิคะสงสัยมันมีไหมล่ะไม่มีมั้งมีมัม้งน,น้งเคมไม่มีค่ะขายไม่มีโออ อู๋เขาบอกสามน้อยใแล้วมีปลีกห้าร้ๆๆ <c oughs> อยหาสิบมันมีปลีกใช่ไหมไม่ใช่ค่ะเป็นี่มีร้อยี่สิบรองเท้าคับอ๋อรองเท้าห้าร้อห้าสิบมีมีค่ะอ๋ออ่เดี๋ยวกดปลีกเรนี่มีกี่ราคาครับร้อยยี่สิบร้อยแปดสิบสามร้อยหสิบทั้งหดเข,ข,ข,ขได้เืออรเป่าร้อยยี่สิบเป็นสีร้อยแปดสิบเป็นลายสามร้อย เป็นสีสามร้อยห้าสิบเป็นลายอ๋อสามร้อยก็มีสามร้อยก็มีคนน้ำหนักร้อยโลอะค่ะอ๋อร้อยโลนี่แบบมันทนอะค่ะมันใหญ่ค่ะตอดูเหล็กสามร้อยเนี่ยครับอยากได้สิบสิบสิบตัวเองครสิบตัวก็สามร้อยให่ลดนะแถบแถบเชือกใหญ่นะเอาสีลายสีเอาสีดำสีเขียวมีไหมน้องอ๋อเออสีเขียวมีไหม

เออไปแค่หกเอาไว้น่จิ้จิ้เพือเร์โปโอ้จื้เนี่ยเ่เสิร์โปเยีเ่ยประก็มาแค่สร์โปแะละเอากี่อันครับอาเอาสิบอันครับสิบอันล่ะแล้วก็รองเท้าเมื่อกี้ห้าไว้ห้สินี่เดี๋ยวขอขอดูหน่อยเนาะอ๋อได้ได้ครับเบอร์สี่สิบเอ็ดฮะเบอร์สีเอ็อ่าเท่ากับเบอร์แปครึ่งอเบอปทวาเบอร์อันนี้ผมไม่รู้นะเป เอาเป็นของพอบเนาะแล้วหัวหน้ามาดูก่อนเอาแบบไหนเดี๋ยวฟังมีอยู่สองรูปอ๋อโอเคครับแกไปแค่ปุ๋ยนี่เอาไว้ซ้อค้าขอผีฟตะคู่ลุยเหมือนกันเลยอย่าไปเยอะจีครับเอาคู่เดียวครับคู่เดียวคู่เดียวเลยครับครับแปดครึ่งคู่นึง ห้าร้อยห้าสิบเมื่อกี้เปอยู่ไหนอ๋อเปอยู่ไหนมังเปย์่ใครกาเลยคุไปนับครชุดชุดมีเน้หัวหนาับับชุดมีมกกื้อเลยื้ออรอยงอายงการ้อโอเค เดี๋ยวขไปเสร็จนะคร้บไปเสร็จขอรองเท้าทั้งปรีกหมดเลยครับโอเคไให้ปุียจี้เมื่อดอชี้เปีเดคู่รอไมได้เติมเยยบพอเยี่ยมช่อโมกตดทานี้เยี่ยมาคุยบ่จี้ตวกที่ีะเจียบคนดีโอเคแค่สอมาก เอาเลยคู่ละรับหนึ่งคู่โชคดีที่มีห้าร้อยห้สินึกว่ามีแต่สองพกว่าโอ้โหโอเกะเลียงเลยแจกชุดใอหารใส่มนไม่ใส่มาเลยเออเนาะบางทีมันก็เป็นอย่างนั้นแหะฮะฮะอ่ะอเคเติมเยบอยเยชีเอาข้อผีตะค่โดจูกอเพื่อชีโอเค เจี๊ยบกวเทียีเจอกด้เาบอกผู้าตเลยท่ีอย่างนี้ก็เคลื่อนแอสร้อยห้าสิบเจกจีได้ย่หกย่สิบเนี่ยเคลื่อนกนี่กี่ป่ะเาเคลื่อนกจอะเคลนรอยีกยว่สิได้ไดไรมาเอานึงหัวหน้าเด้อครับครับครับชิดผมคิดให้าร้บเพราะว่าที่นี่มีครบทุกอย่าง แน่นอนมาไม่เท<ช>ียวแ้ราคาไม่แพงแค่เลบยเสกโตตาต์เพือพ่อวิลีลเลบีจอเพื่อที่วิลีเลบีข้อพิดคู่วิลีแค่เลือในเดาจีอุ่ติกิวดาเยปวเยชีจิตะกะลานิจิวติเกเยปวเยชีอ่า